โอเค วันนี้นะครับเราเรียนเรื่องใหม่นะครับ เกี่ยวกับเรื่องการใช้อินเทอร์เน็ตค้นหาข้อมูลครั้งที่หนึ่งนะครับ ขอบคุณสื่อการสอนจากมูลนิธิการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียมในพระบรมราชูปถัมภ์นะครับ การค้น การใช้อินเทอร์เน็ตนะครับค้นหาข้อมูล จุดประสงค์การเรียนในวันนี้นะครับการใช้อินเทอร์เน็ตในการค้นหาข้อมูลนะครับ นักเรียนใช้ประโยชน์จากอินเทอร์เน็ตในเรื่องใดบ้างครับ
ค้นหาข้อมูล
ค้นหาข้อมูล อะไรอีกคนอื่นว่าไงบ้าง
สร้างความบันเทิงครับ
สร้างความบันเทิงอ่าคนอื่นคนอื่นว่าไงอีก มีอะไรอีกไหม ค้นหาข้อมูลสร้างความบันเทิง มีอะไรอีกไหมครับ ก็ประมาณนี้เนาะ ค้นหาข้อมูลหาอินเทอร์เน็ต สื่อสารกับเพื่อนได้ไหม
ได้ค่ะ
อืมสื่อสารกับเพื่อนก็ได้อยู่นะครับ นักเรียนมีวิธีการค้นหาข้อมูลจากอินเทอร์เน็ตยังไงครับ ใช้โปรแกรม
Google ค่ะ
ใช้ Google เนาะ ค้นหาข้อมูลบนเว็บนะครับ เรามาทำความเข้าใจนะครับและก็มาดูเทคนิคนะในการ ค้นหาข้อมูลกันดีกว่าครับเดี๋ยวครูทีมีคลิปให้ดูนะครับ พร้อมแล้วไปดูคลิปกันเลยครับ ดูคลิปดูคลิป
ข้อความนี้สนับสนุนโดย Google คือ Search Engine หรือโปรแกรมค้นหา เป็นเครื่องมือในการค้นหาข้อมูลต่างๆ โดยเฉพาะข้อมูลบนอินเทอร์เน็ต ผู้ใช้ส่วนใหญ่กว่าร้อยละ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ต้องการค้นหาข้อมูลความรู้ใหม่ๆ มาประดับสมอง วัยเก๋าเองก็เช่นกันค่ะ แต่ในบางครั้งเมื่อเราค้น หาข้อมูลกลับได้รับผลลัพธ์ที่ไม่เป็นตามคาดไว้ เราจะทำยังไงกันดี เดี๋ยววันนี้มาติดตามพร้อมกันค่ะ สวัสดีค่ะ อยู่กับเก่งกวิตราปัทมสูตรนะคะ วันนี้เก่งจะพาวัยเก๋าไปใช้ชีวิตได้อย่าง happy มากขึ้นในยุคดิจิตอลกับเก๋าดิจิตอล สี่จุดศูนย์ ค่ะ เชื่อว่าวัยเก๋าหลายๆคนเนี่ย เวลาอยากรู้อะไรก็มักจะพิมพ์ search หาถาม Google ถูกไหมคะ แต่เคยเป็นหรือเปล่าทำไมผล search มันถึงไม่ตรงใจ เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้ค่ะจะมีทริคง่ายๆที่จะให้เรา search หาสิ่งที่เราต้องการบน Google งานนี้ search ได้ง่ายขึ้นเจอสิ่งที่ต้องการได้ตรงใจมากขึ้นส่วนจะทำยังไง เดี๋ยวมาดูทริคกันค่ะ วิธีแรกคือการค้นหาด้วยเครื่องหมายคำพูด ใช้สำหรับการหา keyword ที่มีลักษณะเป็นกลุ่มคำหรือว่าเป็นประโยค เป็นวลี ที่ต้องการให้มีการแสดงผลทุกคำในประโยคนั้น โดยไม่มีการแยกคำกันค่ะ เช่น ถ้าผู้ใช้ต้องการหาเว็บไซต์เกี่ยวกับการทำอาหารเพื่อสุขภาพที่ชื่อว่าเทรนด์อาหารเพื่อสุขภาพ สองพันสิบเก้า ให้พิมพ์ว่าเครื่องหมายเปิดคำพูด เทรนด์อาหารเพื่อสุขภาพ สองพันสิบเก้า แล้วก็ปิดเครื่องหมายคำพูด เพียงแค่นี้ Google ก็จะทำการค้นหาประโยคเทรนด์อาหารเพื่อสุขภาพ สองพันสิบเก้า ทั้งประโยคโดยไม่แยกคำค้นหาค่ะ อีกทริคหนึ่งคือการตัดคำที่เราไม่ต้องการออกจากคำค้นหาไปเลยค่ะ วิธีง่ายๆให้ใช้เครื่องหมายขีดเนี่ยแหละ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเกิดเราต้องการค้นหาเกี่ยวกับรถยนต์ แต่ไม่อยากได้คำว่ามือสอง หรือว่ารถยนต์มือสองเข้ามาเนี่ยนะคะ ก็ให้พิมพ์คำค้นหาหรือว่า keyword ของเราว่ารถยนต์ขีดมือสองเพียงเท่านี้ค่ะ Google ก็จะทำการตัดทุกอย่างที่เกี่ยวกับมือสองออกให้เรา ดังนั้นเราจึงได้ผล search ที่ตรงใจมากขึ้นค่ะ หรือจะค้นหาภาพที่มากกว่าภาพถ่ายด้วยเทคนิคนี้ กับการหาภาพแบบต่างๆ ไม่ใช่เฉพาะแค่ภาพถ่ายเท่านั้น เผื่อบางคนอยากได้ภาพแบบ GIF ที่ดุกดิกได้ หรือว่าภาพวาดก็ค้นได้จาก Google เพียงแค่เข้าไปที่ Image Tool เลือก Type อันนี้ก็จะมีประเภทภาพให้เลือกหลากหลายเลยค่ะ ภาพวาดภาพเคลื่อนไหวมาได้หมดเลย อีกหนึ่งวิธีการก็คือการใส่คำที่เฉพาะเจาะจงมากขึ้นนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเกิดว่าเราพิมพ์ keyword แค่รถยนต์ มันก็จะเอาทุกอย่างที่เกี่ยวกับรถยนต์มาแสดงให้เรา ไม่ว่าจะเป็นประวัติของรถยนต์ ความหมายของรถยนต์ รถยนต์แต่ละปีมีรุ่นไหนบ้าง แต่ถ้าเกิดว่าเราจำเพาะเจาะจงลงไปเช่น รถยนต์ที่เปิดตัวในปี สองพันสิบเก้า ก็จะมีแต่รถยนต์รุ่นใหม่ๆที่เราสนใจจะค้นหาแบบนี้เป็นต้นค่ะ รวมถึงยังมีฟังก์ชันอื่นๆอีกมากมายที่ช่วยในการค้นหาของ Google ได้ เช่น เครื่องหมายบวก เพื่อช่วยค้นหากรุ๊ปเลือด เครื่องหมาย at sign เพื่อช่วยค้นหา Social Tag เครื่องหมาย and เมื่อค้นหาสองไอเดียที่เชื่อมโยงกัน เครื่องหมายเปอร์เซ็นต์เมื่อค้นหาข้อมูลเป็นเปอร์เซ็นต์ เครื่องหมายสกุลเงินเมื่อต้องการค้นหาราคา และเครื่องหมายแฮชแท็กเพื่อค้นหาหัวข้อเทรนด์ที่ใช้แฮชแท็กค่ะ
ขอเพิ่มเติมความสามารถของ Google ให้วัยเก๋าได้ฟังอีกสักนิดนะคะว่า Google มีอะไรใหม่ๆให้เราได้เห็นบ้าง สำหรับวัยเก๋าที่ชอบติดตามข่าวสาร ก็ไปอัปเดตกันได้เลยที่ Google News ซึ่งเราสามารถหาเฉพาะข่าวที่สนใจได้ และตั้งค่าให้ส่งข่าวนั้นๆมายังอีเมลของเราได้อีกด้วย หรือวัยเก๋าที่ไม่อยากตกยุคก็ไปติดตามเทรนด์กันได้ที่ Google Trends ซึ่งเป็นเครื่องมือใช้วิเคราะห์ข่าวเพื่อทำความนิยมในโลกออนไลน์ และใช้ประโยชน์ในเชิงธุรกิจได้อีกด้วยล่ะค่ะ
และนี่แหละค่ะคือทริคการค้นหาจากการ search Google ง่ายๆ รับรองนะคะว่าไอเดีย ต้องการค้นหาไปกับเทรนด์ใหม่มากขึ้นไอเดียนะคะสำหรับวันนี้เวลาของคนกับข่าวดิจิทัลหมดลงแล้ว สัปดาห์หน้าสวัสดีค่ะ
คุณผู้ชมสามารถรับชมข่าวดิจิทัลทีวีได้ที่ Facebook
เมื่อจบไปแล้วครับ มาต่อที่ สไลด์ของเรานะครับ ขอบคุณนะครับสื่อวิดีทัศน์ใช้เพื่อการศึกษาเท่านั้นนะครับ จาก เก๋าไม่แก่นะครับเรื่องเทคนิคการค้นหาข้อมูลใน Google ขั้นเทพนะครับ วันที่ หนึ่งเดือนหกปีหกสองนะครับตอนที่ห้าสิบเจ็ดครับ วันนี้นะครับมีใบความรู้นะครับครูทีได้เอาขึ้นให้ในกลุ่มห้องแล้วก็กลุ่มส่งงานเรียบร้อยแล้วนะครับเรื่องการค้นหาข้อมูลผ่านอินเทอร์เน็ตนะครับ ในการค้นหาข้อมูลนะครับสิ่งที่เราต้องรู้ก็คือการใช้งานโปรแกรมค้นหานะครับเพื่อใช้ในการค้นหาข้อมูล และผู้ค้นหาต้องมีเทคนิคนะครับในการค้นหาข้อมูลเพื่อให้ได้ข้อมูลตรงตามที่ต้องการในเวลาที่รวดเร็วนะครับ เมื่อค้นหาแล้วนะครับจะต้องพิจารณาความน่าเชื่อถือของข้อมูลและนำข้อมูลจากแหล่งข้อมูลที่น่าเชื่อถือหลายๆแหล่งนะครับที่ มีความสอดคล้องกันมาเรียบเรียงแล้วก็สรุปสาระสำคัญนะครับ จากความเข้าใจของตัวเองนะ โปรแกรมที่ใช้ค้นหาข้อมูลนะครับ บนเว็บนะครับเรียกว่า Web Search Engine นะครับก็คือโปรแกรมที่ช่วยในการค้นหาข้อมูลในเว็บไซต์ต่างๆนะครับชนิดของข้อมูลสามารถค้นหาได้ก็จะมีข้อความรูปภาพภาพเคลื่อนไหววิดีโอแล้วก็ซอฟต์แวร์นะครับ ซึ่ง แตกต่างกันไปแล้วแต่ ผู้ให้บริการแต่ละรายนะครับในการค้นหาข้อมูลบนเว็บนะครับ จะใช้คำค้นหาที่ผู้ใช้ป้อนเข้าไปนะครับจากนั้นก็แสดงผลลัพธ์ออกมานะครับ ในปัจจุบันครับ โปรแกรมที่ใช้ค้นหาข้อมูลนะครับอย่างเช่น Google เนี่ย จะบันทึกประวัติการค้นหาของผู้ใช้ไว้ด้วยนะครับแล้วก็จะนำประวัติที่บันทึกไว้นะครับมาช่วยแนะนำคำค้นหาหรือว่ากรองผลลัพธ์ในการค้นหาครั้งต่อๆไปด้วยนะครับ โปรแกรมค้นหาบนเว็บนะครับที่ได้รับความนิยมนะครับก็จะมีอยู่หลักๆอยู่สามอันด้วยกันนะครับอันที่หนึ่งก็คือ Google นะครับ อันที่สองก็คือ Yahoo นะครับอันนี้ แล้วก็อันที่สามก็คือ Bing นะครับ อันนี้ก็คือหน้าตาของ Google เนาะ Google รู้จักแล้วนะครับต่อไปก็จะเป็น Yahoo ครับ ก็จะมีหน้าตาคล้ายๆแบบนี้นะครับ ก็เป็น Search Engine เหมือนกันนะครับใช้ค้นหาได้เหมือนกัน ต่อไปก็คือ Bing ครับ Bing ก็คือเว็บ Search Engine เหมือนกันนะครับสามารถค้นหาข้อมูลได้เหมือนกันนะครับ เทคนิคในการค้นหาข้อมูลขั้นสูงนะครับในการค้นหาข้อมูลที่ ระบุเงื่อนไขเพิ่มเติมเพื่อให้ได้ผลลัพธ์ตรงความต้องการมากที่สุดนะครับ อย่างเช่นว่าใช้เครื่องหมายคำพูดครับในกรณีที่เป็นประโยคหรือวลีที่ต้องการให้แสดงผลลัพธ์ทุกคำในประโยคหรือวลีนั้นนะครับเช่น ท่องเที่ยวทะเลในประเทศไทยนะครับ การค้นหาโดยใช้เครื่องหมายบวกหรือลบนะครับ หน้าคำที่ต้องการแล้วก็ใช้เครื่องหมายลบนะครับหน้าคำที่ไม่ต้องการนะครับเช่น ล่องแก่งนะครับแล้วก็ขีดตากนะครับหมายถึงว่าค้นหาสถานที่ล่องแก่งนะครับ ที่ไม่มีคำว่าตากอยู่นะครับก็จะค้นหาเฉพาะคำว่าล่องแก่งมาให้เราหมดเลยนะครับ ต่อไปก็ระบุประเภทของเว็บไซต์นะครับเช่น สถาบันการศึกษานะครับระบุเจาะจงด้วย เว็บไซต์นะครับ ต่อด้วย จุด เอ ซี นะครับ จุด เอ ซี จุด ที เอช นะครับ หมายถึงว่าค้นหาเฉพาะ เว็บไซต์ที่เป็นของสถาบันการศึกษาในประเทศไทยนะครับ ระบุประเภทของไฟล์นะครับ ก็คือระบุชนิดของไฟล์เอกสารนั่นเองนะครับ เช่น ชื่อไฟล์ที่เราต้องการค้นหานะครับ ต่อด้วยจุด พี ดี เอฟ นะครับ อ่า อย่างเช่นสถานที่ท่องเที่ยวนะครับ ให้แสดงสถานที่ท่องเที่ยวในไฟล์ พี ดี เอฟ นะครับ เป็นต้นนะครับ สมมุติว่า จะพิมพ์ค้นหาสถานที่ท่องเที่ยวนะครับ ก็บอกพิมพ์ไปเลยครับว่าสถานที่ท่องเที่ยวจุด พี ดี เอฟ อย่างนี้เป็นต้นนะครับ การประเมินความน่าเชื่อถือของข้อมูลนะครับ เมื่อ ได้รับผลการค้นหาแล้วนะครับ สิ่งที่จะต้องพิจารณาก็คือความน่าเชื่อถือของข้อมูลนะครับ โดยเราจะพิจารณาตามประเด็นต่อไปนี้นะครับ อันที่หนึ่งก็คือใครเป็นเจ้าของเว็บไซต์และข้อมูลนะครับ เป็นเว็บไซต์ที่ เชี่ยวชาญเรื่องนั้นๆโดยตรงหรือไม่นะครับ ผู้เผยแพร่มีแหล่งอ้างอิงหรือไม่นะครับ ผู้เขียนคือใคร อันนี้เราต้องดูเป็นอันดับแรกนะครับ อันที่สองก็คือวันที่เผยแพร่ข้อมูลครับ เราจะต้องดูว่า อันไหนเป็นวัน ที่เผยแพร่ข้อมูลนะครับ แล้วก็ข้อมูลที่เผยแพร่นั้นเป็นปัจจุบันหรือไม่นะครับ อันที่สามนะครับ ข้อมูลเหมาะสมหรือไม่นะครับ ข้อมูลที่เผยแพร่นะครับ มีความเหมาะสมหรือว่าความสมบูรณ์ของข้อมูลหรือไม่นะครับ ต่อไปนะครับ วัตถุประสงค์ของผู้เขียนครับ เราต้องดูว่าผู้เขียน มีเจตนาแอบแฝงหรือไม่นะครับ หรือว่า เผยแพร่ความรู้หรือว่าขายสินค้านะครับ วันนี้มีใบงานให้หนึ่งใบนะครับ การค้นหาขั้นสูงนะครับ คำชี้แจงนะครับ ให้นักเรียนค้นหาข้อมูลในประเด็นต่างๆต่อไปนี้นะครับ ตามหลักการค้นหาข้อมูลขั้นสูงนะครับ สมมติว่าในข้อที่หนึ่งนะครับ ค้นหาตามช่วงเวลานะ ค้นหา วงเล็บ เครื่องหมายคำพูดนะครับคำว่าคู่กรรมนะครับ แล้วก็ปิดเครื่องหมายคำพูดนะครับ คำส่วนใหญ่ที่ เจอนะครับ นักเรียนก็เขียนลงไปเลยครับว่าส่วนใหญ่แล้วเจอคำว่าอะไรนะครับ เช่น ภาพยนตร์คู่กรรมฉายในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก อย่างนี้นะครับ เป็นต้นนะครับ อ่าต่อไปนะครับค้นหาโดยระบุช่วงเวลานะครับนักเรียนก็พิมพ์คำว่าคู่กรรมไปนะครับแล้วก็พิมพ์ต่อไป สองพันยี่สิบ อะไรประมาณนี้นะครับถ้าผลการค้นหาออกมาเป็นยังไงนะครับนักเรียนก็เขียนลงไปเลยนะครับว่าเจอคำค้นหาส่วนใหญ่นะเขาเจอคำว่าอะไรบ้างนะครับ ต่อไปข้อ หนึ่งจุดสอง ครับค้นหาเครื่องหมายเปิดคำพูดนะครับแล้วก็คำว่าโป๊ะแตกนะครับแล้วก็เครื่องหมายปิดคำพูดนะครับ ผลการค้นหาส่วนใหญ่ก็คืออะไรนักเรียนก็เขียนไปเลยนะครับ ต่อไปก็ค้นหาโดยระบุช่วงเวลานะครับพิมพ์คำว่าโป๊ะแตก แล้วก็ พิมพ์ช่วงเวลาลงไปนะครับ สองพันสิบเก้า ถึง สองพันยี่สิบ นะครับ ผลการค้นหาที่พบก็คืออะไรนักเรียนก็เขียนไปเลยนะครับ ต่อไปก็ค้นหาตามชนิดของไฟล์นะครับ อ่าอย่าง อย่างเช่นการค้นหาข้อมูล ประชากรแต่ละจังหวัดในประเทศไทยนะครับเพื่อ นำมาประมวลผลในโปรแกรมตารางการทำงานนะครับ อ่าก็ พิมพ์เครื่องหมายเปิดคำพูดไปนะครับแล้วก็ พิมพ์ประชากรในแต่ละจังหวัดในประเทศไทยนะครับแล้วก็เครื่องหมายปิดคำพูดนะครับ ผลการค้นหาคืออะไรนักเรียนก็เขียนลงไปเลยนะครับ ต่อไปนะครับ ค้นหาคำว่า ประชากรแต่ละจังหวัดในประเทศไทยนะครับ จุดนะ จุด X L S นะครับหมายถึงว่าเป็น ไฟล์ประเภท Excel นะครับ พิมพ์คำว่าประชากรแต่ละประ แต่ละจังหวัดในประเทศไทยจุด X L S นะครับ ถ้าผลการค้นหาเป็นยังไงนักเรียนก็เขียนลงไปเลยนะครับ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับค้นหาเกี่ยวกับโรคมะเร็งนะครับ ก็เขียนไป อันนี้นะครับค้นหา ระบุชื่อของไฟล์นะครับค้นหาคำว่า โรคมะเร็งในประเทศไทยนะครับแล้วก็จุด จุด full stop นะแล้วก็ dox นะครับแล้วก็ค้นหาไปเจออะไรก็เขียนลงไปนะครับเจอผลการค้นหา เขียนลงไปเลยนะครับต่อไประบุ เว็บไซต์ครับระบุค้นหาแบบระบุเว็บไซต์เนาะ อ่าอย่างเช่นค้นหาคำว่าวงเล็บเปิดนะครับการป้องกันโรคโควิดนะครับ เจอผลการค้นหาอะไรก็เขียนลงไปเลยนะครับ อ่าต่อไป ค้นหา นะครับองค์กรไม่แสวงผลกำไรนะครับ ซึ่งลงท้ายด้วยจุด org นะครับ ก็ค้นหา คำว่าการป้องกันโรคโควิดจุด org อย่างนี้นะครับคำค้นที่ค้นหาก็คืออะไรนักเรียนก็ ใส่ลงไปนะครับ เจอคำค้นหาว่าอะไรก็เขียนลงไปเลยนะครับ อ่าอันนี้ ค้นหาคำว่า ทำไมชาวนาต้องเผาตอซังข้าวนะครับคำค้นหาที่ใช้ก็คืออะไรเขียนไปนะครับ เจอคำการค้นหาที่พบคืออะไรก็เขียนลงไปเลยนะครับ ต่อไปค้นหาเป็นรูปภาพเนาะ อ่า นักเรียนเขียนแค่คำค้นก็พอนะครับเพราะว่าผลการค้นหาเนี่ยมันจะเป็นรูปภาพเป็นส่วนมากเนาะ ใครที่สามารถแคปได้ก็แคปเอามาใส่ตรงนี้ด้วยก็ได้นะครับในใบงานแต่ไม่เป็นไรครับ นักเรียนเขียนแค่ คำค้นหาก็ได้นะครับไม่ต้องเอารูปมาใส่เนาะ อันนี้ค้นหาภาพแบบลายเส้นนะครับ เป็นหัวข้อเดิมเนอะการละเล่นเด็กไทยนี่นะครับแต่ว่า ค้นหาเป็นภาพวาดลายเส้นนะครับ ต่อไปก็ค้นหาประเพณีสงกรานต์นะครับนี่ค้นหารูปเนอะ ค้นหารูปประเพณีสงกรานต์นะครับนักเรียนก็ใส่คำค้นที่ใช้ไปนะครับ ต่อไปก็ ระบุเป็นประเภทภาพเคลื่อนไหวครับจุด จี ไอ เอฟ เนาะ ก็ใส่คำค้นไปนะครับ สรุปการเรียนของวันนี้นะครับ สรุปได้ว่านะครับการค้นหาขั้นสูงเนี่ย มีการระบุ การค้นหาแบบระบุช่วงเวลานะครับ การค้นหาตามชนิดของไฟล์ระบุ เว็บไซต์ต่างๆนะครับ บทเรียนครั้งต่อไปนะครับจะเป็นเรื่องการใช้อินเทอร์เน็ตในการค้นหาข้อมูลครั้งที่สองนะครับ สิ่งที่เราต้องเตรียมนะครับ อาทิตย์หน้าอาจจะได้เรียน ใน ห้องเรียนนะครับ ก็เตรียมใบงานศูนย์สองไว้ก็แล้วกันเนาะการค้นหามาเปรียบเทียบนะครับ จบแล้ว โอเค สำหรับวันนี้มีแค่นี้นะครับพบกันใหม่ในสัปดาห์ต่อไปนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ